หยุดยาวแบบนี้ไม่รู้จะไปไหนก็จองตั๋วไปเที่ยวดานังเวียดนามกันเลยค่ะ ตามคำเรียกร้องของเด็กๆไปที่โรงแรมเมอร์เคียว banahills นะคะ เวียดนามค่ะ โดยทริปนี้นะคะเมื่อไปถึง airport ดานังปุ๊บก็มีรถตู้มารับค่ะ เพื่อที่จะไปเช็คอินนะคะ ขึ้นกระเช้าต่อเพื่อที่จะไปโรงแรมเมอร์เคียวอยู่บน banahills นะคะ จากจุดสนามบินมาถึงที่เช็คอินเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็รอเช็คอินแล้วก็ขึ้นรถกระเช้าขึ้นไปข้างบนกันค่ะ การขึ้นรถกระเช้าก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่เคยขึ้นเลยค่ะ แล้วครั้งนี้นะคะก็คิดว่าจะขึ้นรถกระเช้าแค่แป๊บเดียว แต่ผิดคาดค่ะใช้เวลานั่งอยู่บนกระเช้ากว่าจะขึ้นไปถึง banahills นะคะ เกือบ สามสิบ นาทีทีเดียวค่ะ พอมาถึงนะคะก็ว้าวมากๆเลย เพราะว่าฝนตกแต่ว่าอากาศเย็นนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆ ที่มาเปลี่ยนอากาศที่นี่ค่ะ ถึงปุ๊บเช็คอินเข้าที่พักก่อนเลย โรงแรมที่นี่เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ เป็นแบบเมืองเก่าค่ะ เด็กๆตื่นเต้นมาก เพราะว่านึกว่าอยู่ยุโรปนะคะ จริงๆแล้วที่เนี่ยเป็นเมืองที่สร้างเลียนแบบขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ของจริงค่ะ แอบรีวิวอาหารเย็นนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์กินที่โรงแรมค่ะ เพราะว่าเราซื้อเป็นแพ็กเกจมานะคะ ก็จะได้ดินเนอร์รวมไปด้วยค่ะ อาหารเย็นที่นี่อลังการมากนะคะ เด็กๆตื่นเต้นมากกินทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวต่อค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หมดแรงสำหรับวันนี้กินข้าวเสร็จก็มาเล่นน้ำฝนต่อค่ะ พัทยาไม่มีน้ำฝนให้เล่นนะคะ ดีใจสุดๆไปเลยค่ะ